หนองมั่งห้ากม
เดี๋ยวรอดูว่าเข้ามาจะได้ข้อมูลไหมแม่คิดว่าไง
โทร เบอร์โทรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเดี๋ยวจะไปหามันจะไกลเลยนะไปพูนพูนนะลาตาดู
ชี้แล้ว ชี้ ไปอีกเลยอู้อู้
เบอร์โทรก็ไม่มี
มาแล้วมาแล้ว
ครับไปถึงจำไม่ได้หรอก
น่ะ
คุณกับว่า
หน้าเมื่อกี้ยังงงเลยนะตอนที่ไปฟังทางอะ
เรามองไปคนนั้นก็ชี้ไปทางนู้นเรามองคนนี้ก็ชี้ไปทางนู้นวงเวียนไหม
โรงเรียนเหรอนั่นน่ะ
ใช่
แม่โรงเรียน
ใครก็ได้ช่วยบอกพ่อหน่อยว่ามันคืออะไร ว่าแม่นหลังนี่บ่
เอาเหรอ
เพราะว่าพ่อมาถูกที่แล้วล่ะแม่นะ หนองมั่งห้ากม ดูป้ายให้ด้วยนะหนองมั่ง
ใครกินสะเดาเป็น
ทุกคน
หนู
นี่คือโตในรังนกนะปึง
โอเคโอเค
อันนี้คือมานี่คือยังไม่ได้บอกเขาหรือว่ายังไง
อือหือ
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไง
ก็แม่บอกพ่อว่าถ้าถ้าเป็นเรานะ
คือว่าเขาไม่อยู่บ้าน
อืมมันรอบคอบมันโอ้ย พอ
เขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนไหนอะ
ไม่แกบอกว่าแกจะมาบ้านอยู่
เออ แกจะเบอร์โทรก็ไม่มีโบ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
เบอร์โทรไม่
แต่เราไม่ซีเรียสเรามาเที่ยว
สนอกัน
บีซีเรียสไหม
ไหน
อ่า
ไม่
เดินหน้าไว้ก่อนถ่ายหน้าไว้ก่อนนะ
ถ่ายหน้าทำไม
ใครหน้าตอนที่ยังไม่ถึงกับตอนถึงไง
ไม่เครียด เดี๋ยวไปถามเขาก่อนแต่ให้มันถึงบ้านน้องมั่งก่อนทีเราค่อยอันนี้เดี๋ยวถามเขาก่อน
ถึงแล้ว อืม
อ๋อ
อะไร
ถามอะไรเขารู้เหรอ
รู้
อ้าวทำไมจอดตรงเนี้ย
เขาพ่ออยากจอดตรงนี้ พ่ออยากจอดตรงนี้
ก้มตายแล้ว
โอเค
เฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกมากับพ่อ
โอเคไหม
เลย
โอเคไหม
เพื่อนเงี้ยอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูนะ
รอดูรอดูพ่อเจราจา
โอ้ย
รอดูพ่อจะเจรจาเดี๋ยวรอดูว่าเข้ามาจะได้
วัด
จะได้ข้อมูลไหม แม่ว่าไงแม่คิดว่าไง
เบอร์โทร เบอร์โทรก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี เดี๋ยวจะไปหา โอ้ยเขาชี้ไปแล้วเขาชี้มันจะไกลเลยนะไปพูนพูนนะ
เฮ้ย ชี้แล้ว ชี้ ชี้แล้วชี้แล้วเออ
อ๋อเอ้ยดูโอ้ลาตาดู
ไปอีกเลยอู้อู้
เบอร์โทรก็ไม่มี
เออนี่เนี่ยอืมอู้ ไปอีกไกลเลยอืมซ้ายขวา
ดูดูท่าทางแล้วน่าจะไกลมาก
ขวา เข้า
แทนที่จะเอออะไรหาเบอร์โทรอะไรเฮ้แกมาบ้านแล้วเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไงแม่ มาแล้วมาแล้ว
สงสารคนมาด้วยเนอะ
เข้ามาด้วยความเดินหน้าต่อเดินหน้าก่อนนะ อืม อืม
ครับ
อืม
ไปถึงจำไม่ได้หรอก
ได้
คุณกับว่าสี่แยกแรกคุณกับว่าสี่แยกสอง
อืม
แต่ที่นี่คือตรงไปเรื่อยโค้งนี่แหละพอเรื่อยโค้งเสร็จปุ๊บเขาก็เลี้ยว ขวาก่อนเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เลี้ยวซ้ายพอพอถึงใกล้ถึงบ้านเราเราส่งไอ้บีลงไปถามเขาอีกทีนึง
อืม อืม
เวลากูตาย
วีขาตูตลอกเกาะทมตัวจ้ะ
อ๋อว่า
มันร้อนจะตาย
ที่ไปที่เราเห็นงานอยู่โรงงานบักนาดนั่นบ่แมนแล้วครับ
เออ
ยิงถ่ายอะไรบุ
สายพ่อไง หน้าเมื่อกี้ยังงงเลยนะตอนที่ไปฟังทางอะ หน้าแบบจำไม่ได้อะ
โอ้ เรามองไปคนนั้นก็ชี้ไปทางนู้นเรามองคนนี้ก็ชี้ไปทางนู้นแล้วก็ทางนี้บงบอกเอาแล้วเหมือน
มันหลายคนเหลือเกินไป
ชี้ไร
คนบอกทางเยอะจนหน่อย
แมนบอกไม่บอกไม่ชัดจะบ้าเหมือนพ่อเลยพ่อเวลาพ่อบอกทางตรงไปสี่แยกเลี้ยวแรกเลี้ยวขวาสี่แยกก็ซ้ายก็ว่าไป สี่แยกถึงสี่แยกเลี้ยวขวาก่อนสี่แยกสี่แยก
ไม่มีใครฟังกับพ่อเด้อพ่อรู้คนเดียวนั่นเนี่ย
เออพอรู้อยู่ถ้าแกไม่บอกไม่ถึงสี่แยกปั๊บให้เลี้ยวขวา สี่แยกเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไหนวะ
โอ้นี่ปั๊บมีสี่แยกยังวะ
เลยกี่แยกยังไม่ถึงเลย
สาม
อันนั้นถามแยกนะพ่อ
อันนี้สาม
ไหน
โผล่มาก็สามแยกเลยนะ
อะไรสามแยก
นี่ไง
นี่ก็สามแยก
เอามันโค้ง
นี่ให้เลี้ยวขวานี่ตรงนี้เลี้ยวขวา หรือโค้งวะ
อืมบอก
มันยังไม่ถึงอะไรแยกอะไรนะ
ยังไม่ถึงแยกนะอ้าวไม่แยกก็มีเลี้ยวทางนั้นนะ
เขาบอกว่าสี่แยกเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่ค่ะ
แยกเลี้ยวขวา
โบลงมือไปลุกไปทางโน้น บีดูไปข้างหลังสิ
มันเป็นบ้านอ่ะ
มันมีกี่แยก
ก็มันเป็นโค้ง
แล้วบอกว่าให้โค้งให้เลี้ยวขวา
อืม
ก็นั่นนะโค้งเมื่อกี้
โค้ง
เออ
ถ้าโค้งเลี้ยวขวาแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ก็บอกว่าโค้งสี่แยกให้เลี้ยวขวา
อ๋อแล้วอ๋อ
นี่นี่สี่แยกนี้
อ๋อ
เลี้ยวขวา
โอเค อืม
เลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาตรงไปเราก็ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปตรงไปเราให้เลี้ยวซ้าย
วงเวียนไหม
ฮะ
โรงเรียนเหรอนั่นน่ะ
ใครก็ได้
แม่ โอ้ยว่าเจอฟ้า
ใครก็ได้ช่วยบอกพ่อหน่อย ใครก็ได้ช่วยบอกพ่อหน่อยว่ามันคืออะไร
เอ้ยแม่คอมผูกอันนี้ด้วย
ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาทำเหมือนพวกผีแม่ไม้เลยอะโบแบบ
วงเวียน โอ้ย
เพราะว่าพ่อต้องไปตามหาร้านค้าใหม่แล้วล่ะ
วงเวียนยกลุง
ไม่
ไม่
สูง
งั้นเราก็ต้องไปสี่แยกนู้นเหมือนเดิมที่ที่ที่
ไม่
ที่ร้าน
พอจอดเลยเนี่ยถ้ามีคนนะพอจอดถามกันเลย
มันหลายสี่แยกแล้วนะ
วงเวียนยุคลุงหรือเปล่าแม่
พ่อก็ว่า เดี๋ยวหาสี่แยกหามันนึกก่อน มีมันนึกไหมแถวนี้
ซ้ายหรือขวา
อืม
ไปขวาดีกว่าพ่อว่ะ
ขวาเหมือนจะมีบ้านนะ
เอาไปทำยายไป ทำยายไป
ยายยายรู้จักผมไหม
อืม หนักกว่าเก่าอีกบัดนี้
เฮ้ยบอกกันนี่มันมาหาอย่างวะแซมเนาะขายประกันเราเสีย
มองแล้วมองแล้วอารมณ์เหมือนยายสารกับพรรคพวกเลยนั่น
พ่ออย่าขึ้น
ฮะ
นี่
พ่ออย่าขึ้นสูงสูง
เอาก็หลบรถเขาไง
มันไม่ โอ้ย
โมเมนต์หลังนี้บ่จะบอกได้ว่า จะบอกได้ว่าหลังนี้
เฮ้ย ใช่ไหมเขาเหรอ
เพราะว่าพ่อมาถูกที่แล้วล่ะแม่นั่นแกนั่งอยู่
อันนั้นเขาเหรอ
นั่นแหละแก
พ่อมาจอดรถอะไรบ้านเขาอ่ะ
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกจอดซื้อ
สรุปว่าถูกแล้วใช่ไหม
ถูกเลยนี่
เก่งมาก
เก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยม
เฮ้ยเอาหมวกมาหมวกมา
หมวกอะไรไม่มีไม่มี
มีหมวกไหม เดี๋ยวพ่อจะไปแอบเนียนๆไปหลอกแกไง
ไปเถอะ กว่าจะผ่านวงเวียนมาได้
วงเวียนอะไรแม่ อันนั้นเขาเหรอมันคืออะไรแม่ ถึงแล้ว แม่ไม่ลงไปเหรอ แม่รู้จักเขาไหม
ก็ไม่รู้จักหรอกเพราะเขาทำงานกับพ่อเอง เขาก็เวลาเขาเห็นกันเขาก็จะคุยกันกับพ่อ
บีเรียกว่ามันฟุกไหม ที่แบบจอดแล้วถึงเลยอ่ะ งงมาก ถ้าแกไม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่ว่าจะเป็นยังไง ก็หาไม่เจอ
ไม่พ่อเองอาจจะรู้จักรถไงเขาเห็นรถมอรถเนี่ยรถปิกอัพ เข้าใจไหม
ใช่
พ่อเองเห็นปุ๊บเห็นรถไง
ไปดีกว่า ไปไหม ไป จะหายใจไม่ออกตายเลย
ตอนเมื่อกี้ยายจะถามยายที่นั่งอยู่ฝั่งนู้น
เออ
ใช่
ไปถามยายสองคนนั่งอยู่ฝั่งนู้นพอจอดรถปุ๊บหันมาทางนี้
อ้าว
เว้นคักๆ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
บอว่าเป็นอย่างบอกแล้วซอยไผ่ซอยมันเลยนะเรียกว่ามาไงนะมันก็สอกแสกนะ
ตรงนั้นเอ๊ะเอ๊ะ อันตรงกลางบ้านตรงนี้เป็นเสานั่นวงเวียนหมดหรือยัง
เสากลางบ้านเขา
โอ้กะกลางโพด
เออเสากลางบ้านเขา
กะกลางโพด
เออมีแต่คนมาจากอ่ะก็โมโหแหละเดี๋ยวนี้เนี่ย
มาถึงฮึ เสาอีหยังเหรอ
กลางบ้านนะ
เสาสิไปใส่ไปขัว อันอันคนขับก็ว่า บอกคอยแน่คอยสิไปทางไหนล่ะเสาอี
เสากลางบ้านกลาง
ลูกสาวเขาพากันมาฮึมันมีด้วยเหรอ ลูกเลยบอกว่าสงสัยจะเป็นเสาวงเวียนที่บ้านก็เคย
บ้านเขาภาษา
พ่อขี่ไปหาเขาเลยไหม
เอา ต้องเอาเครื่องมาติ
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ตรงไหน
พ่อขี่ไปหาเขาไหม
ขับรถไปเองได้ก็ได้ดิอยู่ตรงไหน สิหาหน้ากันบ่อย
อันเดี๋ยวแววอัน
ข่าวเดียว
ลุงอยู่นี่บ่
ข่าวเดียวไปว่าอะไรแป๊บเดียวเหรอ
คราวเดียวไปว่าแป๊บเดียว
อยู่ เดี๋ยวตะพอดไปกันข่อยกระไดกันสั่นสิเดี๋ยวมาพร้อมกันเล่นุชสิเดี๋ยวมานั้นมีรถคันเดียว
ไปใส่
ไปไปหับเราอยู่ตรงหน้ารถเจ้าไปนะ
ไป
เออไอ ตะพอนไปทางซ้ายเด้อ
ใส่ใส่
เปียไปไปไปทางผีเสียนี่ นี่ไอ้เจ้ากลับไปจะกลับไปทางนี้เด้อทางขวาไปทางนี้ทางขวานี่เลี้ยวขวา
ขนาดเขาสีมาหรือเขาสีไป เลี้ยวขวานี่เลยป่ะ
แมน
นี่มันชั่วด้วยไปขับรถบ่เก่งนี่นี่ ไปมาหมุนหัวได้นี่ ที่เคยมาถือก็ย้อนย้อนอาจจะเป็นเพราะเสากลางบ้าน
อืม
ไปหลงทางมากเลยก็เลยมาถือ ก็เรียกว่าผ้าซุ้มหนีไม่ขี่รถเลาะไปสันหนาคอยเอาหนูมาฝากไอ้หวาน
หมอมามาแล้วก็อยากเห็นกันเนาะสิว่าบ่รู้มันนี่อ่านแล้วยังสั่นนะ
เอาหนูมาฝากแล้วสองตัวอยู่หลัง
รถเครื่องมันบ่ค่อยมีเจ้าของอันนี้บ่นี้มันเอารถเครื่องมานำเหมือนรถเครื่องบา
เขาเข่าไปเลยป่ะ
นี่นี่เขาไปนี่ก็ได้กลับรถก็ได้ที่สิเขาไปกลับทางในก็ได้
นี่ก็ได้
เออ หาสิห้อง นี่เขาได้ทุกคนก็มานี่ละทางมานี่มาถึงทางไปละยังว่าตะพอน เออ
ใกล้อยู่
มันบ่ไกลก็ยังว่าจะมายางว่ามันกับเมื่อยเติม
มันไก่กว่ามันไก่กว่าที่ข่อยคิดไว้อยู่ข่อยว่าข่อยคิดไว้มันข่อยคิดไว้ว่ามันอาจจะไกลกว่านี้นะข่อยว่า
บ่ รถเก๋งมันเดี๋ยวมัน
รถเยอะจัง
ได้ใช่ปะ
อืม
ปานนั้นก็ว่าแต่เศร้าหน้าจนเลยใช่ป่ะบ่
มีแต่รถ
มีแต่รถแต่รถเอารถไป
ที่เห็นสิบอก
เอาไปจอดตรงไหน
นี่นะจะสิกลับออกไปเลยตัวคันมาหับเราแค่นั้นตัว
มันก็ต้องไปไกลหรอกมันก็
ต้องไปไกลถอย
โมเมนตินเขาโมเมนตินเขา
เฮา
ไอ้งวนแนมหนาไอ้งวนแนมหนาไอ้งวนแนมหนา
ฝุ่น
ได้ปะพ่อยังนุดไปทางไหนวะ
เฮ้ยเอาลงมาแม่เอาลงมาแม่
ไม่ต้องลงไหม
ลงมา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 เร็ว
ไง
เอาโบกินข้าวกับแมงกีซอน กิน
เออไอ้ที่ไอ้ที่ไล่ผีแม่ใหม่อ่ะที่เขาทำหน้าบ้านอ่ะ เออปีเคยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเกิดมาแม่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยมาหมู่บ้านนี้
ไม่ว่าเคยมีคนขับชนไหมอืม
มันใครจะมาชน
สมมติไง
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น มันกลางคืนมันมืดนะ
ก็เขาทาสีขาวให้เห็นเลยไงทำไมเขาไม่ทาสีด่างๆด้วย
เอา
สีด่าง
แต่มันไม่ใช่หลักไอ้กิโลมันเสากลางบ้าน
ให้เห็นแต่ไกลไง
เอากลางบ้าน
ดูดูกำแพงตรงนี้ทำแค่ครึ่งนึง
ปูน